ถ้าอยากจะมีชีวิตดีขึ้น อยากจะรวยขึ้นเนี่ยควรจะต้องทำอะไรบ้างนะผมบอกว่าถ้าคุณเริ่มอะไรไม่ได้เลยนะผมแนะนำให้เริ่มจากก่อนนอนก่อน ทำไมผมถึงให้เริ่มจากก่อนนอนบอกเพราะคุณ รู้ไหมว่า เวลาที่คุณสามารถสะกดจิตสมองได้นะ เร็วที่สุดง่ายที่สุด แล้วก็ได้ผลที่สุดเลยคือการ สะกดจิตสมองคุณก่อนนอนอันแรกนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยคือชัดเจนกับเป้าหมายทำไมผมถึงบอกว่าการชัดเจนกับเป้าหมายเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าสมมุติถ้าคุณน่ะตัดสินใจจะขับรถออกจากบ้านแล้วคุณบอกว่าไปที่ไหนก็ได้ขับไปเรื่อยๆคุณก็จะกินน้ำมันน้ำมันก็คือพลังชีวิตของคุณอ่ะมันจะกินพลังชีวิตของคุณกินเวลาของคุณทำให้บางคนเนี่ยแทนที่จะถึงเป้าหมายภายในห้าปีสิบปีอาจจะใช้เวลาทั้งชีวิตแล้วไม่ถึงเป้าหมายก็ได้ดังนั้นให้ชัดเจนกับเป้าหมายดังนั้นการชัดเจนกับเป้าหมายไม่ยากหรอกคุณแค่ตัดสินใจเลยว่าชีวิตนี้คุณจะเป็นคนรวยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราชัดเจนกับเป้าหมายสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราชัดเจน อะไรที่ไม่ใช่เราจะตัดออกข้อที่สองนะครับคือ คุณต้องคิดหรือพูดเฉพาะเรื่องที่ทำให้คุณมีพลัง ก่อนนอนเป็นเวลาสำคัญมากเพราะว่าก่อนนอนเป็นช่วงที่สมองของคุณเนี่ยถูกโปรแกรมจิตได้ง่ายที่สุดช่วงก่อนนอนเป็นช่วงที่จะส่งผลมากๆเลยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนไม่ว่าคุณจะเสพมือถือเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะอ่านหนังสืออะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงก็ตามหรือแม้แต่คุณน่ะคิดเรื่องอะไรก็ตามนะผมบอกได้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราทำอะไรก็ตามหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงเหล่านั้นมันจะตกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณแล้วพอตกไปจิตใต้สำนึกของคุณหมายความว่าในขณะที่คุณหลับ หกถึงแปด ชั่วโมงมันจะวนเวียนเหมือนการกรอเทปซ้ำเช่นคุณกังวลเรื่องการเงินมันก็จะกังวลนะคุณก็จะกลายฝังล่างลึกกลายเป็นคนขี้กังวลเรื่องการเงินทำยังไงอ่าหลายคนก็จะถามว่าแล้วทำยังไงเราถึงจะสามารถคิดหรือพูดเฉพาะเรื่องที่ให้พลังกับเราได้ผมให้เทคนิคง่ายๆครับคือให้คุณขอบคุณ เฉพาะเรื่องที่ดี ผมการันตีได้เลยว่าแม้แต่ตัวผมแม้แต่ mentor ของผมแม้แต่ทุกคนที่ฟังผมอยู่ตอนนี้ผมการันตีได้เลยว่าทุกคนก็เจอเรื่องที่ดีและไม่ดีจริงไหมใครเห็นด้วยพิมพ์คำว่าเห็นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราสังเกตเห็นไหมว่าจริงๆมันอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีในชีวิตของเราอาจจะแค่ หนึ่งถึงสอง เรื่องต่อวันถ้าเราไม่ไปสนใจมันนะแล้วเราแค่ขอบคุณทุกคนพิมพ์คำนี้ขอบคุณแค่คุณพิมพ์ว่าขอบคุณนะแล้วคุณก็นึกตามผมว่าเออเนี่ยถ้าเราไปโฟกัสเรื่องดีๆเมื่อไหร่นะพอเราโฟกัสเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเรารู้สึกดีเราจะดึงดูดทางออกมาคนที่ขอบคุณ ทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวตลอดเวลาก่อนนอนนะผลสุดท้ายคำว่าขอบคุณขอบคุณเนี่ยมันก็จะไปวนเวียนอยู่ในจิตใต้สำนึกตอนนอนของเราเนี่ยถ้าเราอยากประสบความสำเร็จนะคุณแค่ฝึกขอบคุณก่อนนอนแค่นั้นเองนะครับอ่ะข้อที่สามนะครับป้อนความจริงให้กับสมองอันใหม่ผลสุดท้ายเนี่ยคุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณพูดกับตัวเองบ่อยๆพูดกับตัวเองบ่อยๆพูดกับตัวเองบ่อยๆนะครับบางคนบอกว่าพูดถึงอดีตดีไหมผมบอกว่าพูดถึงอดีตอ่ะมันไม่ได้เป็นความผิดอะไรนะแต่ทุกคนคิดตามก่อนนะ ถ้าเราพูดถึงอดีต หมายความว่าเราจะสร้างอนาคต ให้เหมือนกับอดีตใช่ไหม ถูกต้องไหม สมองเนี่ยเขาไม่รู้ไงเขาเห็นคุณพูดเรื่องอดีตบ่อยๆเรื่องเรื่องอดีตบ่อยๆนะครับเขาก็พยายามจะก๊อปปี้อดีตของคุณที่คุณพูดเนี่ยให้กลายเป็นอนาคตอันใหม่คุณก็เลยอยู่ที่เดิมเนี่ย การที่เราอ่ะอยู่ที่เดิมอ่ะมันไม่มันหรอกเพราะว่าเราเบื่อแล้ว กับการอยู่ที่เดิมอยู่ในระดับความสำเร็จเท่าเดิมนะ สมองเราอะชอบเรื่องตื่นเต้นดังนั้นโฟกัสที่การก้าวหน้ามากขึ้นโฟกัสที่การรวยขึ้นนึกถึงเฉพาะที่คุณอยากเจอในอนาคตที่ผลสุดท้ายพอคุณคิดเรื่องอะไรอนาคตที่อยู่ในตัวคุณมันจะกลายเป็นความจริงผมเลยบอกว่า สัมมนานี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณผมเลยตั้งชื่อเลยว่า Future in you อนาคตที่อยู่ในตัวคุณและในความคิดของคุณมันจะเกิดขึ้นจริงนะครับเริ่มต้นจากสัมมนานี้ผมจะจัดเป็นสัมมนาสุดท้ายของปีนี้นะครับ Future in You จัดที่กรุงเทพมหานครชื่อโรงแรมนิโกะแบงคอกชั้นสี่นะครับนะครับวันที่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับถ้าใครก็ตามนะครับอยากจะได้สิทธิพิเศษในการเข้า group coaching หลังจบสัมมนาด้วยนะครับราคานะครับ เก้าพัน บาทนะครับ เก้าพัน บาทสำหรับโซนเขาเรียกโซน วี ไอ พี ติดตามผลนะครับหลังจากจบสัมมนาสามารถถามอะไรก็ได้นะครับผ่านไลน์กลุ่มของเราเนี่ย เก้าพัน บาทนะครับคุณสามารถ ซี เอฟ นะครับ วี ไอ พี ได้แต่ถ้าคุณสนใจไปเรียนสัมมนาสดนะครับอยากได้คอร์สออนไลน์ไปทบทวนกี่รอบก็ได้ตลอดชีวิตนะครับโซน A เนี่ยจะไม่มี group coaching แต่คุณจะได้คอร์สออนไลน์แถมไปด้วยนะครับโซน A นะครับราคา ห้าพัน บาท แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดคุณไม่สามารถมาสัมมนานี้ได้แต่คุณอยากได้ความรู้แบบเดียวกันเลยนะครับความรู้แบบเดียวกันคุณสามารถเรียนผ่านออนไลน์ได้นะครับแต่ผมบอกเลยว่าออนไลน์เนี่ยคุณได้อยู่แล้วถ้ามาสัมมนาสดครั้งนี้นะครับแต่ถ้าคุณบอกไม่ได้จริงๆติดจริงๆวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับออนไลน์นะครับ สามพัน บาทนะครับดังนั้นเลือกได้นะครับโซน วี ไอ พี เก้าพัน บาทโซน A ห้าพัน บาทและ ออนไลน์นะครับ สามพัน บาทนะครับใครสนใจก็ ซี เอฟ แล้วก็บอกทีมงานผมได้นะครับแต่เรารับจำนวนจำกัดนะครับคุณสามารถชำระเป็นบัตรเครดิตก็ได้หรือคุณจะล็อกราคานี้ไว้เพราะเดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปราคานี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีกใครสนใจก็มัดจำไว้ก่อน หนึ่งพัน บาทบอกแอดมินว่ามัดจำล็อกราคานี้ไว้เลย หนึ่งพัน บาทได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะเลือกที่นั่งใดก็ตามนะครับ
Creo que ya.